สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับ channel นี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ กับคนที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกๆปีนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ จะก้าวเข้าไปสู่ครึ่งปีแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่าน Random เหมือนเดิมนะคะ การอ่านแบบ Random คือการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดนะคะ แต่เราจะมาเปิดดูธาตุราศีที่คุณเกิดนะคะ ว่าคุณเกิดในธาตุราศีอะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ หัวข้อคลิปของคลิปนี้นะคะ เราจะมากันในหัวข้อที่ว่าเขากับคุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหมสำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ วันนี้เรามีคู่กรณีนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปดูเรื่องราว เราจะมาดูคุณก่อนว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ มันคงจะไม่สามารถตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเนาะ เอ่อ ข้อความไหนฟังแล้วมันไม่สบายใจ มันไม่โอเค หรือมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณ ก็อยากให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอดูนะคะ คุณเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเป็นยังไงนะคะ ขอดูค่ะ คุณเกิดธาตุราศีอะไร คุณอาจจะเกิดธาตุลม มิถุนตุลกุมค่ะ เก้าดาบ สามดาบ มิถุนตุลกุมเหมือนกัน แล้วก็ แฮงแมนนะคะ โอ้ย คุณเป็นคนที่คิดมาก ชอบเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดนะคะ มาคิดให้ปวดหัวแล้วก็เป็นกังวลเองนะคะ คิดเยอะคิดแยะคิดมาก ขี้กลัวขี้กังวลนั่นนี่นู่น อืม บางทีไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็เก็บเอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาคิดซะงั้นประมาณนั้นนะ แล้วก็เจอหักอกมาบ่อยๆอยู่เหมือนกันเนาะ ไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักแบบคู่รักก็อาจจะเจอคนที่เราไว้ใจ คนที่เราให้ใจแต่เขากลับมา ทำให้เราเสียความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ เจอมาเยอะอะ เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะประมาณนั้น แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะย้ำคิดย้ำทำอยู่เหมือนกันเนาะ อืม คิดอะไรนี่คิดคิดนาน คิดเดี๋ยวคิดเยอะไง เป็นคนที่คิดเยอะนะ คิดนาน คิดเยอะ คิดแยะ คิดหยุดจนเอาให้มันตกตะกอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งบางทีก็ดูเหมือน มันสายไปไหม เออ คิดเยอะเกินอะไรเงี้ย ได้แต่คิดแต่ ไม่ลงมือทำเพราะขี้กลัว อย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆคุณเป็นคนที่เก่งนะ คุณเป็นคนที่ สมองดีนะคะ แต่บางครั้งขี้กลัวขี้กังวลมากเกินไปนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ ทีนี้เราไปดูเขาคนนั้นบ้างนะคะ เขาคนนั้นคู่กรณีของคุณนะ คนที่เราถามถึงนะคะ พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ ขอดูค่ะ เขาคนนั้นเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไง เขาเกิดธาตุราศีอะไรคะ เขาอาจจะเกิดราศีกันค่ะ Hermit นะ King of Coin ธาตุดินพฤษภมังกรกัน ราศีกันนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แปดไม้เท้า เขาเป็นคนที่ชอบอยู่แบบสันโดษ ชอบหลีกวิเวก มี comfort zone ค่อนข้างจะ introvert แต่เป็นคนที่มีภูมิความรู้ เขาเรียกว่า wisdom เนาะ อืม เป็นคนที่มีความรู้ดีค่ะ แล้วก็ชอบศึกษาใฝ่หาความรู้ ไม่ชอบการที่จะต้องไปสุงสิงอะไรกับใครเยอะแยะ แต่ก็เข้าสังคมได้นะนะคะ แต่ก็เข้าสังคมได้แหละ แต่คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เป็นคนที่มีความมุมานะพยายามมีเป้าหมายในชีวิต อืม วางแผนเก่งนะคะ วางแผน เรียกว่าวางแผนในการใช้ชีวิตได้ดีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีความมุมานะอดทนด้วยแหละนะ เก็บเงินเก่งด้วย บางคนมีฐานะดีนะคะ เป็นอาจจะเป็น เจ้าของกิจการหรือไม่งั้นเขาก็อาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ เป็นหัวหน้าผู้บริหารผู้จัดการระดับนั้นไปแล้วอ่ะนะ เก็บเงินเก่งค่ะ ออมเงินเก่ง หาเงินเก่ง ค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ใจเย็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงในความคิดในความรู้สึกด้วย อืม ถ้ารักใครแล้วรักจริงนะ คนคนนี้นะคะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราไปดูเรื่องราวของเขากับคุณนะคะ ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ขอดูเรื่องราวกันเนาะ สิบใบนี่เราจะอ่านเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาก่อนเนาะ แล้วก็เราค่อยมาถามว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม ถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะคะ <coughs> อืม คุณกับเขาดูเหมือนจะ บุคลิกที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะ เราว่านะ อืม เดี๋ยวสิ คุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติก ค่อนข้างจะโรแมนติกเลยแหละ แต่ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาอ่ะจะค่อนข้างจะโรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ทำงานเก่ง เนี่ยแหละ น่าจะเป็นตัวเขาแหละเราว่านะคะ ทำงานเก่ง วางแผนเก่ง organize เก่งนะคะ มีไฟนะ มี passion นะคะ มีลูกน้องบริวาร แล้วก็ ควบคุมบริหารงานเก่งด้วยนะคะ แต่ตัวคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ คุณเป็นคนที่ perfect มากๆเลยนะ คุณมีพร้อมทุกอย่างนะ The Empress ขึ้นมาเนี่ย คุณมีพร้อมทุกอย่างนะคะ อันนี้คือในสายตาของเขานะ คุณ perfect มากๆ รูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็ความอ่อนโยน ความที่คุณเป็นคนใจดี นะคะ อาจจะอ่อนโยนอ่อนไหว เป็นคนใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณนี่คุณก็ไม่ค่อยจะตอบปฏิเสธเขาหรอกนะ แต่ บางครั้ง คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ ถึงจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวก็ตามเถอะ แต่เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ตรง พูดตรง ความอ่อนโยนอ่อนไหวมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่ คุณดุ อืม ไม่ค่อยจะมี ความโรแมนติกสักเท่าไหร่ ถามถึงเรื่องความโรแมนติกเนี่ยเขาจะมีความโรแมนติกมากกว่าคุณ จริงๆแล้วอะเนาะ คุณน่ะอาจจะอยากได้ความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ได้ แล้ว อาจจะใช้วิธีการพูดที่อาจจะ ทำให้เขาไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ มันก็เลยเกิดความเป็นประเด็นกันขึ้นมา คุณอาจจะอยากย้ำความสัมพันธ์ว่า จะยังไง คือ อยากคุณอยากให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันเป็นอะไรที่ชัดเจนและมันมั่นคง มากกว่านี้ คือ คือคิดไป คิดไปไกล คิดถึงในเรื่องของอนาคตว่าเออ อยากแต่งงานนะ นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณคิดว่าตัวฉันเองฉันก็พร้อมแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ Queen of Wands ขึ้นคู่กันเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์พอๆกัน เมื่อกี้บอกว่าอาจจะไม่ค่อย เอ่อโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ ความโรแมนติกอะเขาจะมีความโรแมนติกมากกว่าคุณนะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่แพ้เขานะ เออ มีคนที่เรียกว่าอะไรอะเป็นคุณนะก็จะเป็นคนที่ดูเซ็กซี่อืมแต่งตัวยังไงก็ดูเซ็กซี่นะคะ มีเซ็กซ์แอพพีลนะ แล้วก็ทำงานเก่งเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อยู่ในระดับหัวหน้า นะ หัวหน้าผู้บริหารได้นะคะ บริหารจัดการอะไรได้เก่งเหมือนกับเขานั่นแหละนะ แต่ดูอ่ะฐานะทางสังคม คุณอาจจะดูดีกว่าเขาก็ได้ประมาณนั้นนะคะ เอ่อ Page of Coin Nine of Cup นะคะ Page of Cup Six of Cup ขึ้นมา คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยรู้จักกันมาก่อน หรืออาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไปมามา <laughs> คบคบเลิกเลิกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อืม เดี๋ยวก็งอน เดี๋ยวก็ กลับมาคบกันอีกอะไรอย่างเงี้ย หลายรอบแล้วเหมือนกัน แล้วบางคนถ้าไม่คุณก็เขาที่อาจจะติด ติดการใช้ชีวิตแบบ ค่อนข้างจะ เอ่อ กินกินเที่ยวเที่ยว แบบนั้นด้วยก็ได้ มันก็เลยทำ ทำ ทำให้รู้สึกว่า ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้อะไรเงี้ย อาจจะด้วยสังคมที่คุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ไม่รู้นะ อันนี้เรามองว่าเป็นตัวคุณนะ เพราะว่า ขึ้นมาตรงกับ Queen of Cup นะคะ แต่ตัวเขาอย่างที่เราบอกอะ ว่าเขาอะเป็นคนที่ชอบอยู่แบบสันโดษ อยู่แบบปลีกวิเวก ไม่ค่อยชอบสังคมสักเท่าไหร่ อืม นะคะ เออ ก็พลังงานสลับกันได้เนาะ เขาหรือคุณนะคะ เขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ฐานะทางสังคม วุฒิภาวะ เออ มีใครคนใดคนหนึ่งอะที่แบบฐานะทางสังคมอาจจะด้อยกว่า หรือวุฒิภาวะ มันน้อยด้อยกว่าประมาณนั้น โอเค ทีนี้เราจะมาถามว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหมนะคะ ที่มันมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ Ace of Wands Ten of Coins King of Swords The High Priestess The Lover Eon Nine of Coin Temperance อันนี้คือ judge อันนี้คือ judgment นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune The Universe The World คุณกับเขามีความแตกต่างกันแหละนะคะ เราคิดว่านะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน เพราะว่าเขาก็ต้องการความชัดเจนเหมือนกัน คุณก็ต้องการความชัดเจนเหมือนกัน อืม ประมาณแบบมันระแวงสงสัยในความรู้สึกอะเราคิดว่าต่างคนก็ต่างระแวงสงสัยในตัวกันและกันหรือเปล่า ว่าเอ๊ะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย เป้าหมายที่วางไว้อะเหมือนกันหรือเปล่า เออหรือฉันคิดไปเองประมาณนี้ เขาก็อาจจะคิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ บางทีอ่ะเขาก็ดูคุณไม่ออก คุณก็ดูเขาไม่ออก คือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไง ด้วยความที่เขาเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเงียบๆ อืม แล้วเราคิดว่าบุคลิกของคุณกับเขาอะค่อนข้างจะแตกต่างกันอะนะคะ บางทีอะคุณก็แบบเออกินกินเที่ยวเที่ยวแล้วก็ทำทำตัวแบบคือคุณมีความสุขอะดูมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า อืม คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ต้องมีเขาอยู่ด้วยก็ได้ไหม เพราะก็ดูคุณมีความสุขดีประมาณนั้นนะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ อืม ว่าความรู้สึกตรงกันไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันจะมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะ อาจจะมาคุยกันประมาณแบบว่า ตกลงคืออยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หรืออยากมีครอบครัว อยากอยากประสบความสำเร็จที่จะแบบมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ประมาณแบบนั้นน่ะ แต่เขาก็มีความรู้สึกกลัวเหมือนกันนะ จริงๆอ่ะเขาก็กลัวใจคุณเหมือนกันนะคะ อยากให้กลับมาคุยกัน เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยสองใบเนี้ย อยากให้กลับมาคุยกันนะคะ ตัวเขาเองก็อยากกลับมาคุยกับคุณ แล้วก็มาคุยมาตกลง มาปรึกษากัน มาปรับตัวเข้าหากัน เจอกันคนละครึ่งทางนะคะ เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้คุณปรับตัวเข้าหาเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่เนาะ คือต่างคนต่างต้องพยายามปรับเข้าหากัน มันจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด แล้วทุกอย่าง ถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะสม ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดีนะคะ ณ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ถูกที่ถูกทางแหละเนาะ มันก็เลยมีข้อพิพาทกันเนาะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ยังไงคะ ความห่างไกลกันด้วยเนาะ มันอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคนะ จริงๆด้วย ความห่างไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันอะอยู่กันคนละที่คนละทาง คนละภาค คนละเขต คนละจังหวัด บางคนก็อาจจะอยู่กัน คนเอ่ออยู่กันต่างประเทศแบบนั้นก็ได้ แล้วมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคของคุณกับเขาแหละ ที่มันทำให้เหตุการณ์มัน กลับตาลปัตรไปแบบนี้นะคะ คุยกันไม่เข้าใจ ไม่ได้คุยกันซึ่งซึ่งหน้า บางคนอาจจะแบบวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมัน วิดีโอคอลคุยกันแล้วคือมันเคลียร์กันไม่จบเลยเนาะอืม ประมาณนั้นแหละ เนี่ยคุณยิ่งเป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะคิดมากด้วยนะคะ กังวลนั่นนี่นู่นไปหมดเลยนะคะ คิดว่าเขามีใครคนอื่นหรือเปล่า มี third party เข้ามาเกี่ยวข้องไหม นะ อืม เขาก็ไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ แต่ณตอนนี้คือ มันยังไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ยังคิดถึงอยู่แต่ว่า มันก็ยังมีอะไรที่ไม่ชัดเจนแหละเนาะ ถึงบอกว่ามันจะต้องให้ความชัดเจนนะคะ มาทั้ง The Moon มาทั้ง The Sun เลย ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันนะคะ เขาก็ยังรอคุณอยู่นะคะ เขาก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครหรอกนะคะ ก็รอมาคุยรอมาเคลียร์กับคุณนั่นแหละนะคะ คิดถึง อืม ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมนะคะ คุยกันก็กลัวทะเลาะนะ แล้วคุณก็ชอบคิดมากด้วยนะ ขี้กังวลระแวงสงสัยไปหมดเลยประมาณนั้นน่ะ <coughs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ ตอนนี้คือไม่เข้าคายไม่ออกแหละนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แนวโน้มอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ ได้มาคุยกันจริงๆนะ ได้มาเคลียร์ใจกันจริงๆนะ แต่ดูเหมือนว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนคิดมากอ่ะ มันก็เหมือนคุยกันแล้วมันก็ยังไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คงต้องได้มาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทุ่มเท ใส่ใจกันมากกว่านี้ อืม อย่านิ่งเงียบนะคะ อย่านิ่งเงียบ อืม อย่าแบบ ประมาณแบบเธอเงียบฉันก็เงียบอะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นคือมันมันคุยกันไม่จบ มันไม่ลงตัวนะคะ ต้องคุยกันให้จบ ประมาณถ้าอยู่ไกลกันแล้ว มันมันยากที่จะมาเจอกัน คนมันก็คงต้องใช้เวลาเนาะ เออ ถ้าเกิดอยู่อยู่ต่างประเทศหรือว่าติดงานนั่นนี่นู่นแล้วมาคุยมาเคลียร์กันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันมันไม่ได้เป็นการที่จะมาบอกเลิกกันนะ แต่ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เรามีความรู้สึกแบบนั้น อืม แต่มันมีไพ่ของเนี่ย ถ้าคุณกับเขาเริ่มต้นกันใหม่ คุยกันใหม่ เคลียร์กันใหม่ ทุ่มเทและใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้ มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ มันจะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะ หรืออาจจะเป็นประมาณว่า ถ้ามีใครคนหนึ่งที่เริ่มใจร้อนอะ คืออย่างที่บอกว่ามันต้องปรับตัวเข้าหากันอะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่เริ่มใจร้อนอะ คนหนึ่งก็ต้องพยายามใจเย็นให้มากที่สุด พยายามนิ่งๆ อย่าเพิ่งไปต่อล้อต่อเถียง ในช่วงที่อีกคนหนึ่งอารมณ์ขึ้นประมาณนั้นน่ะนะคะ Page of Cup เนี่ยบางครั้งบางทีก็รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยกับความรู้สึกกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดหวังนะคะ เขาก็ยังมีความหวังอยู่นะ กับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไปอ้อนวอนขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เขานับถืออยู่ก็ได้ อยากเดินทางมาหานะคะ เพราะถึงยังไงก็ตัดคุณไม่ได้อยู่ดีนะ ตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาด ถ้านิ่งๆกันไปช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ อืม ช่วงนี้เขาก็แอบสืบแอบส่องตามติดชีวิตคุณอยู่นะคะ อาจจะสื่อส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ เห็นแล้วก็ปวดใจประมาณนั้นนะคะ เออ มันมันคุยกันไม่ได้ มันคุยกันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมแบบนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยมันจะมีการตัดสินใจที่จริงจังนะคะ ติดตัดสินใจแบบเด็ดขาดละนะ เพราะอะไร เพราะเขายังมีความ อย่างที่บอกว่าถ้าเขารักใครแล้วเขารักจริงนะ คนคนนี้ค่ะ เขายังมีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เป็น มีความรู้สึกหึงหวงคุณอยู่ แล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์อ่ะ มัน มันไปต่อ อืม ถ้าอยากแต่งงานกัน เขาก็อยากที่จะ เขาก็ยังมีความคิดแบบนั้นอยู่ ก็อยากแต่งงานกันนะคะ แต่ว่ามัน มันอาจจะมีความแตกต่างนะคะ คุณกับเขาอะ ทัศนคติไม่ตรงกันไหม คุยกันทีไรก็จะพานทะเลาะกันทุกทีประมาณนั้นน่ะ จริงๆอะเขามีทางเลือกนะ แต่เขาเหมือนใจเขาอะเลือกแล้วอะ อืม เขามีทางเลือกอื่นนะ แต่เขาไม่โอเค เขาไม่สนใจ เพราะเขาคิดว่าเขาได้เลือกแล้ว แล้วอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วเขาก็จะพยายามทำให้เป้าหมายของเขาสำเร็จ แล้วเขาจะทำให้มันสำเร็จด้วยนะคะ ขอดูห้าใบสุดท้าย Seven of Coin เอ่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย Prince of Wands นะคะ อันนี้ Prince of Swords เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะ อยากเดินทางมาหามากมายเลยนะคะ ตอนนี้ไม่อยากรอแล้วถ้าเกิดอยู่ไกลจริงๆอ่ะ อยากเจอมากๆเลยนะคะ อยากพูดอยากคุยมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่า คุณนิ่งใส่เขาหรือเปล่า เออ คุณไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับเขาหรือเปล่านะ Queen of Coin Three of Coin เออ มีอะไรที่เขาอยากพูดอยากคุยอยากมา discuss กัน มาหาทางออกร่วมกันนั่นแหละนะคะ เนี่ยพอถึงยังไงดูสีไพ่คู่ขึ้นมา จริงๆคุณก็ยังมีเขาอยู่ เขาก็มีคุณอยู่ในใจนะคะ อันนี้คือตัวเขา อืม ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันแหละเราว่านะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์แนวโน้มของคุณกับเขามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งอยู่ไกลกันแล้วไม่ได้เคลียร์ใจกัน จริงๆอ่ะ มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย เออ เพราะบางทีแบบ อุ้ยคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยตัดสายไปละ ประมาณนั้นน่ะ นะคะ เออ โอเค มาดู Oracle กัน มาดูนางฟ้า Angel จะบอกว่ายังไงนะคะ มันคงต้องใช้เวลานะ เรื่องของคุณกับเขาอะค่ะ ที่จะปรับตัวเข้าหากันน่ะ เราว่านะ เพราะมันมีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยก็ได้เนาะ อืม นางฟ้าบอกว่า โอ้ ให้รักตัวเองให้เป็นก่อน อืม รักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ รักตัวเองเป็นแล้วมันจะ ทำให้ ส่งพลังดีๆออกไป นะ แล้วก็จะได้รับพลังดีๆกลับมานะคะ ความรักที่คุณคู่ควร นี่ไง คุณกับเขาอะเหมือน มีแม่เหล็กดึงดูดเข้าหากันอะ อืม มันถึงจบกันจริงๆไม่ได้นะคะ มันถึงแบบว่า มีอะไรที่จะต้องมาเคลียร์กัน แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ เนี่ย attraction คุณเขายังมียังมีเขาเรียกว่าอะไร passion ในตัวคุณเหมือนเดิมนะคะ แต่มันมันเพราะเป็นมีความแตกต่าง ในเรื่องทัศนคติเรื่องไลฟ์สไตล์ เอ่ออาจจะเป็นในเรื่องของฐานะทางสังคม เรื่องนิสัยอะไรประมาณแบบนี้ด้วย อืม เราคิดว่านิสัยค่อนข้างจะแตกต่างกันแหละนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ยากนิดนึงนะคะ กับการปรับตัว ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันเนาะ มาดู True Love True Love บอกเป็น soulmate กันนะ คุณกับเขาว่า เท่าที่จำได้ มีไพ่คู่ขึ้นมาไหม มีแต่ Lover ขึ้นมาเนาะ เนี่ย resolving ให้แก้ไขข้อผิดพลาด อะไรที่มันเป็นข้อขัดแย้งกันน่ะ ให้ปรับตัวเข้าหากันนั่นแหละที่ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราคือใส่ใจกันให้มากขึ้นน่ะนะคะ เนี่ยความเข้ากันได้ อยู่ด้วยกันได้นะคะ ความเข้ากันได้ของคุณกับเขาถึงแม้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันก็ตาม แต่ถ้าใส่ใจ ทุ่มเทให้กัน ทุ่มเทเรื่องความรู้สึกให้กันมากกว่านี้ แคร์ความรู้สึกของกันและกันให้มากกว่านี้นะคะ มันมันอยู่ด้วยกันได้นะคะ ดู connection ของคุณกับเขานะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเหมือนแม่เหล็ก แม่เหล็กดึงดูดคุณกับเขาอะนะคะ ความรู้สึกดึงดูด อารมณ์ปรารถนา อืมเนี่ยถึงบอกว่าเขาว่ามี passion ในตัวคุณ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหมมีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ แต่นั่นแหละมันก็อาจจะใช้เวลาในการปรับความเข้าใจในการปรับตัวเข้าหากันกว่าที่ทุกอย่างจะลงตัวนะคะยังไงก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเคนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกัน แล้วก็ติดตามกันมานานแล้ว แล้วก็ยังคอยติดตามให้กำลังใจกันอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แอดไลน์ moonstar เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ